คุณคิดว่างานเลี้ยงเด็กธรรมดาจะเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งได้แค่ไหนเธอรับงานเลี้ยงลูกให้CEO เพราะต้องการเงิน ไม่ใช่คำตอบจากอดีตแต่ทันทีที่ประตูเปิดหัวใจของเธอหยุดเต้นผู้ชายตรงหน้า คือคนรักที่หายไปเมื่อ 5 ปีก่อนและเสียงเรียกคำว่าพ่อจากเด็กคนนั้นทำให้โลกทั้งใบพังลงเพราะเด็กที่เธอกำลังเลี้ยง อาจไม่ใช่แค่ลูกของเขาแต่อาจเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเธอเองความลับที่ถูกซ่อนกำลังจะถูกเปิดเผยถ้าคุณคิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญ คุณคิดผิดเพราะตอนจบของเรื่องนี้ จะทำให้คุณหายใจไม่ออกจนวินาทีสุดท้ายสาวรับจ๊อบเลี้ยงลูกเซียวก่อนรู้เขาคือชายที่เคยพลาดรักเมื่อ 5 ปีก่อน แถมเด็กคนนั้นคือสายเลือดของเธอ เสียงฝนตกกระทบกระจกหน้าต่างดังเป็นจังหวะ เธอยืนอยู่หน้าคฤหาสน์หลังใหญ่ หัวใจเต้นแรงกว่าปกติกลิ่นดินเปียกโชยเข้าจมูก มือของเธอเย็นเฉียบ ทั้งที่ยังไม่ได้ก้าวเข้าไปข้างในประตูบานใหญ่เปิดออกอย่างเงียบงัน แสงไฟสีขาวสาดลงบนพื้นหินอ่อน มันสะท้อนภาพเธอที่ดูแปลกหน้าแม้แต่กับตัวเองเสียงรองเท้าหนังก้าวเข้ามาใกล้ ช้าหนัก มันคงเธอเงยหน้าขึ้น ลมหายใจสะดุด โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนผู้ชายตรงหน้าคือCEOหนุ่มที่เธอเพิ่งรับงานเลี้ยงลูกให้ แต่แววตาคู่นั้นคือแววตาเดียวกับชายที่เคยหายไปจากชีวิตเธอเมื่อ 5 ปีก่อนความทรงจำพุ่งกลับมาอย่างรุนแรง คืนฝนตกคำสัญญาที่ไม่เคยเป็นจริงน้ำตาที่ไหลเงียบอยู่บนหมอนเธอรู้สึกแน่นที่อก เสียงหัวใจดังจนแทบกลบเสียงฝน ปลายนิ้วสั่น โดยไม่อาจควบคุมยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรเสียงเล็กใสดังขึ้นจากด้านหลัง เรียกเขาว่าพ่อเด็กชายตัวเล็กเดินออกมาจากเงามืด ดวงตาคู่นั้น จมูกนั้น รอยยิ้มนั้นทุกอย่างเหมือนเธอในกระจก เหมือนจนเลือดในกายเย็นวาบอากาศรอบตัวอึดอัด เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นบีบรัดลำคอเธอหายใจเข้าอย่างยากลำบากสายตาของเซียวชะงัก เขามองเด็ก แล้วมองเธอความเงียบปกคลุมห้องโถง เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นราวกับย้ำเตือนบางสิ่งเธอรับรู้ได้ทันที โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เด็กคนนั้นคือสายเลือดของเธอหัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บร่างกายเหมือนสูญเสียแรงพยุง ความจริงค่อยๆคลี่คลายอย่างโหดร้ายและในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าอดีตที่เธอพยายามหนีกำลังยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมจะกลืนเธอกลับเข้าไปอีกครั้งสายตาของเขานิ่งค้าง เหมือนกำลังคำนวณบางสิ่งในใจความเงียบยืดเยื้อจนเธอได้ยินเสียงเลือดไหลในหู เด็กชายจับชายเสื้อสูทของเขา นิ้วเล็กแน่น เหมือนกลัวว่าจะถูกพรากไป เธอรู้สึกเหมือนพื้นหินอ่อนเย็นจัดซึมผ่านฝ่าเท้า ความหนาวแล่นขึ้นตามขาไปถึงหัวใจ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆในห้อง ผสมกับกลิ่นฝนทำให้เธอเวียนหัว เขาเอ่ยเรียกชื่อเธอ เสียงต่ำชัดเหมือนมีดกรีดอากาศ ชื่อที่ไม่มีใครเรียกมา5 ปีทำให้ความทรงจำแตกกระจาย เหมือนกระจกที่ร้าวเป็นเสียง เธอพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ แต่ไม่อาจเปล่งเสียง ริมฝีปากชา ลิ้นหนักอึ้งเด็กชายเงยหน้ามองเธอ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความสงสัย และความคุ้นเคยที่เธอไม่พร้อมเผชิญ หัวใจของเธอบีบรัด แรง รุนแรง เหมือนกำลังลงโทษตัวเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างลดลงทุกย่างก้าว อากาศรอบตัวเหมือนหายไป เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หลังชนกับผนังเย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห้วง เขาหยุดอยู่ตรงหน้า ใกล้จนเธอได้ยินเสียงลมหายใจของเขา ได้กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคย แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถาม ความเจ็บ และความโกรธที่ซ่อนลึก เธอรู้ว่าเขาเริ่มเชื่อมโยงทุกอย่าง ช่วงเวลา อายุของเด็ก คืนสุดท้ายที่ทั้งสองเคยอยู่ด้วยกัน มือของเขากำแน่น เส้นเลือดปูดชัด เหมือนพยายามควบคุมอารมณ์ที่กำลังปะทุ เด็กชายขยับตัวเข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างเขากับเธอ เหมือนกำแพงเล็กๆที่เปราะบาง หัวใจเธอเจ็บแปรบอ น้ำตาคลอ แต่เธอไม่ยอมให้มันไหล เธอรู้ดี ถ้าน้ำตาหลุดออกมาทุกอย่างจะพังทลาย เสียงฝนด้านนอกดังขึ้นอีก เหมือนเร่งเร้า เหมือนตอกย้ำความจริงที่ไม่มีทางหลบหนี เขาเอื้อมมือมาหาเด็ก ชา ลังเล เหมือนกลัวคำตอบที่กำลังจะได้ เธออยากตะโกน อยากห้าม แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง เมื่อปลายนิ้วของเขาสัมผัสศีรษะเด็ก ภาพในอดีตก็ทับซ้อนกับปัจจุบัน อย่างไร้ปราณี หัวใจเธอสั่นไหว รุนแรงยิ่งกว่าเดิม และเธอรู้ว่าเมื่อความจริงถูกเปิดเผยเต็มรูปแบบ ชีวิตของทั้งสามคนจะไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกบรรยากาศในห้องแน่นอึดอัด เหมือนอากาศถูกบีบให้เหลือน้อยลงทุกวินาทีเสียงลมหายใจของทั้งสามคนทับซ้อนกัน ชัดเจนหนักหน่วงเขาชะงักมือค้างอยู่เหนือศีรษะเด็ก เหมือนกลัวการสัมผัสจะยืนยันความจริง ที่ใจยังไม่พร้อมรับเด็กชายขมวดคิ้วเล็กน้อย สายตาใสซื่อมองสลับไปมา ระหว่างผู้ใหญ่สองคนที่เงียบผิดปกติเธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงออกจากอก ทุกจังหวะเต้นคือความเจ็บที่ฝังลึกกว่าที่คิดแสงไฟจากโคมระย้าส่องลงมา สะท้อนเงาของทั้งสามบนพื้น เงาที่ดูบิดเบี้ยว ไม่สมบูรณ์เขาถอนหายใจยาว ช้าหนัก เหมือนแบกน้ำหนักของอดีตทั้งก้อนเสียงนั้นทำให้เธอสะดุ้ง ร่างกายเกร็ง พร้อมจะถอยหนีทุกเมื่อเขามองเธออีกครั้ง สายตาไม่เหมือนเดิม มีบางอย่างแตกสลายอยู่ข้างในความเงียบกลับมาอีกครั้ง ยาว กดดัน จนหูอื้อเด็กชายขยับตัว จับมือเขาแน่นขึ้น เหมือนรับรู้ถึงความตึงเครียดหัวใจเธอเจ็บปวด ภาพตัวเองอุ้มเด็กคนนี้ในคืนเงียบงัน ย้อนกลับมาอย่างชัดเจนคืนที่ไม่มีใครอยู่ข้างกาย คืนที่เธอต้องเลือก และเลือกผิดพลาดเขาขยับเข้าใกล้อีกก้าว ระยะห่างแทบไม่เหลือ เธอรู้สึกถึงความร้อนจากร่างกายเขากลิ่นเดิม เสียงเดิม ทุกอย่างกระแทกประสาทสัมผัสเธอหลบสายตา ไม่กล้าสบ กลัวว่าความลับจะถูกอ่านออกเขาเอ่ยชื่อเด็กอีกครั้ง เสียงสั่นเล็กน้อย เหมือนกำลังยืนยันกับตัวเองเด็กชายตอบรับด้วยรอยยิ้ม ไร้เดียงสา ไม่รู้ว่ารอยยิ้มนั้นกำลังฉีกหัวใจใครบางคนเธอกำมือแน่น เล็บจิกลงบนฝ่ามือ ความเจ็บทางกายช่วยยึดสติเสียงฝนเริ่มเบาลง แต่ความตึงเครียดกลับทวีคูณเขามองเธอ เหมือนต้องการคำอธิบาย แต่เธอไม่มีเรี่ยวแรงจะให้ลมหายใจของเธอขาดเป็นช่วง อกแน่น สายตาผ้าเด็กชายหันมามองเธออีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความอยากรู้ และความผูกพันที่เธอปฏิเสธไม่ได้หัวใจเธอสั่น เหมือนกำลังถูกเรียกกลับไปสู่ความจริง ที่หนีมาเนิ่นนานเขาขยับมืออีกครั้ง คราวนี้วางลงบนบ่าของเด็ก แน่น มั่นคงการสัมผัสนั้น เหมือนตอกย้ำสายใยบางอย่าง ที่ไม่อาจตัดขาดเธอรู้สึกเหมือนโลกเอียงความลับทั้งหมดกำลังจะหลุดจากปาก ในห้องที่เงียบเกินไปและในความเงียบนั้น ทุกสายตา ทุกลมหายใจกำลังรอคอยความจริง ที่ยังไม่ถูกเอ่ยออกมาความเงียบกดทับลงมาหนักขึ้น เหมือนเพดานกำลังต่ำลงทีละนิดเสียงนาฬิกาบนผนังเดินดังชัด ติ๊กติ๊กทุกจังหวะเหมือนนับถอยหลังเธอรับรู้ถึงเหงื่อเย็นที่ซึมตามแผ่นหลัง เสื้อแนบผิวอึดอัดจนอยากดึงออกเขายืนนิ่ง ดวงตาไม่ละจากเธอเหมือนต้องการอ่านทุกความคิดเด็กชายขยับเท้า รองเท้าสัมผัสพื้นหินอ่อนเบาๆเสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบเธอสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนกลัวว่าเสียงเล็กน้อยจะทำให้ทุกอย่างพังเขาก้มลงเล็กน้อย ระดับสายตาเท่ากับเด็ก น้ำเสียงอ่อนลงอย่างไม่เคยได้ยินมาก่อนเด็กชายตอบกลับ เสียงใส มั่นใจ เหมือนเคยชินกับการถูกถามคำตอบสั้น คอแตกกระแทกหัวใจเธอ จนแทบยืนไม่อยู่ภาพอัลตราซาวด์เก่า คืนที่เธอร้องไห้คนเดียว ซ้อนทับกับภาพตรงหน้าเธอรู้สึกเหมือนเลือดไหลย้อน ความจริงกำลังบีบให้เธอจนมุม ไม่มีทางหนีเขาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง สีหน้าเปลี่ยน เคร่งขรึม เย็นชาแววตานั้น ไม่ใช่สายตาของคนรักในอดีต แต่เป็นสายตาของคนที่กำลังตัดสินบางสิ่งเธอพยายามอ้าปาก ลมหายใจเข้าไปติดอยู่ในอก คำพูดไม่ยอมออกมามือของเธอสั่น ปลายนิ้วชา เหมือนร่างกายทรยศเด็กชายหันมาหาเธอ ดึงชายเสื้อเบาๆสายตาอ้อนวอน โดยไม่รู้ตัวสัมผัสนั้นทำให้เธอแทบทรุด หัวใจบีบรัด ความรู้สึกผิดถาโถมเขามองการกระทำนั้น สายตาแข็งกร้าวขึ้น เงียบงันยิ่งกว่าเดิมแสงไฟในห้องสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนระบบไฟกระพริบ แต่สำหรับเธอ มันเหมือนโลกกำลังแตกเป็นเสียงเสียงฝนกลับมาหนักอีกครั้ง ลมพัดกระหน่ำด้านนอก หน้าต่างสั่นสะเทือนเธอรู้สึกเหมือนถูกล้อม อดีต ปัจจุบัน ความจริงเขาขยับไปยืนข้างหน้าต่าง แผ่นหลังกว้าง ตึงเครียด เหมือนกำลังต่อสู้กับความคิดของตัวเอง เธอได้ยินเสียงกำปั้นกระแทกกระจกเบา ขอไม่ดัง แต่หนักหน่วงเด็กชายตกใจ ก้าวถอยหลังเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นร่างเล็กแนบขา อบอุ่น คุ้นเคย เหมือนสิ่งเดียวที่เธอรู้จักในห้องนี้หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ น้ำตาเอ่อ แต่ยังคงไม่ไหลเขาหันกลับมา ใบหน้าเคร่งเครียด กรามขบแน่นสายตาของเขามองสลับ จากเด็กมาที่เธอความเงียบในวินาทีนั้น หนักจนแทบหายใจไม่ออกเธอรับรู้ได้คำถามกำลังจะถูกโยนออกมาคำถามที่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงร่างกายเธอแข็งค้าง สมองว่างเปล่า หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเด็กชายเงยหน้ามองเขา ดวงตาใสเต็มไปด้วยความเชื่อใจภาพนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งบิดเบี้ยว ยิ่งโหดร้ายเธอรู้ว่า เมื่อคำถามนั้นถูกเอ่ย เส้นบางๆระหว่างความลับกับความจริง จะขาดลงและทุกอย่างจะถูกดึงออกมา ท่ามกลางเสียงฝน ในห้องโถงที่อัดแน่นด้วยอดีต ซึ่งยังไม่มีใครกล้าพูดถึงเขาสูดลมหายใจลึก ยาวเหมือนตัดสินใจบางอย่างน้ำเสียงที่เปล่งออกมานิ่ง ชัดไม่หลบหนีอีกต่อไปเธอหลับตา ยอมรับความจริงโดยไม่พยายามปกป้องตัวเองคำตอบถูกเอ่ยออกมาช้าหนักแต่ซื่อสัตย์ความเงียบปกคลุมห้องอีกครั้งไม่ตึงเครียดแต่สงบนิ่งเด็กชายจับมือทั้งสองคนมือเล็กอุ่นแน่นเหมือนเชื่อมบางสิ่งเข้าด้วยกันเขาทรุดตัวลงระดับสายตาเท่ากับเด็กแววตาอ่อนลงอย่างแท้จริงน้ำตาที่เขากลั้นไว้ไหลออกมาเงียบๆไม่อายไม่ปิดบังเธอมองภาพนั้นหัวใจคลายความเจ็บช้าๆอดีตที่เคยบาดลึกไม่ได้หายไปแต่หยุดทำร้ายเสียงฝนด้านนอกคอยคอเบาลงเหมือนโลกภายนอกเริ่มสงบแสงอ่อนของเช้าวันใหม่ลอดผ่านหน้าต่างส่องเข้ามาในห้องเด็กชายยิ้มรอยยิ้มบริสุทธิ์เหมือนคำสัญญาเขายืนขึ้นมองเธอไม่ใช่ในฐานะCEOไม่ใช่คนรักในอดีตแต่เป็นพ่อที่พร้อมรับผิดชอบเธอพยักหน้าเบาๆไม่ต้องมีคำพูดเพราะความเข้าใจอยู่ตรงนั้นแล้วทั้งสามยืนอยู่ด้วยกันไม่สมบูรณ์แบบแต่จริงใจอดีตกลายเป็นบทเรียนความเจ็บกลายเป็นรากฐานและในเช้าวันนั้นครอบครัวที่